ตอนนี้ได้อู่แล้วฮะ เป็นอู่ที่ทำรถ เบนซ์ของผมเนี่ยสีดำเนี่ยรถผมเนี่ยแหละ ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะว่าจะได้กลับไปทำงานทันหรือเปล่า ผมต้องถึงอินรัชดาตอน หกโมงเย็นนะฮะ งานนี้แบบ งานเข้าของจริงอ่ะ ตอนนี้รถผมกำลัง กำลังจะขึ้นขอให้ดูนะฮะว่ามันเป็นไรหรือเปล่านะฮะ ขอให้ซ่อมได้เหรอพี่สาธุ